ขอบคุณนายกทยามากนะคะ ที่ช่วยทำถนนหนทางให้สะดวกสบาย ชาวบ้านก็จะได้วิ่งสะดวกสบาย เอ
เอา
อ ขอให้นายกโชคดีเด้อให้เป็นนายกต่อๆไปเด้อให้เป็นหลายๆสมัยเด้อ
นี่มา เป็นอีกต่อนะ
ครับ
วันนี้ได้มาที่บ้านแปดนนไฮหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา มาอยู่บนถนนอ่า บ้านแปดนนไฮเชื่อมกับบ้านกุดน้อยนะครับ ทางออกไปบ้านกุดน้อย ซึ่งปีนี้ได้รับงบประมาณจากกรมส่งเสริมปกครองท้องถิ่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการก็ได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ว สวยงามดีก็หวัง ที่จะให้พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลเสมาตำบลใกล้เคียงนะครับ ได้ใช้ ถนนอย่างสะดวกสบายนะครับ ไม่เป็นอุปสรรคต่อการสัญจรไปมา ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านช่วยกันดูแลรักษา โดยโดยเฉพาะนะครับรถเกี่ยวรถ เทรลเลอร์ที่บรรทุกลากจูงกันมาต่างๆนะครับ ถ้าหากว่าได้เข้ามาในพื้นที่ก็อย่าให้ลงหรืออย่าให้หมุนจนกระทั่งผิวจราจรนั้นเป็นรอยขรุขระอันนี้ผมเองนั้นก็ เมื่อได้รับงบประมาณแล้วก็อยากจะดูแลรักษาให้พี่น้องได้ได้ใช้กันนานๆตอนนี้ได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดีใจกับพี่น้อง ชาวบ้านแปะนนไฮบ้านแก่นนครบ้านแก่นเท้าที่ได้ใช้ร่วมกันตลอดทั้งบ้านอื่นด้วยครับ โครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่เราได้รับเงินอุดหนุนเฉพาะกิจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากกรมส่งเสริมปกครองท้องถิ่น นะครับปีนี้ก็ได้มา สองสาม โครงการด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำนะครับ โครงการน้ำนี่ก็เป็นระบบน้ำ ออสโมซิสนะครับ ระบบออโต้ออสโมซิสของบ้านทะเลหมู่ที่สี่ และก็ ถนนแอสฟัลติกคอนกรีตของบ้านแปดนนไฮและก็มีของบ้านเมือดแอบ้านเสมานะครับ ของบ้านเมือดแอบ้านเสมางบประมาณก็ประมาณ สามล้านบาทเศษๆนะครับ ก็ได้ดำเนินการ เสร็จเรียบร้อยแล้วถนนสวยงามนะครับ ก็ฝากพี่น้องช่วยกันดูแลรักษาด้วยนะครับ
สวัสดีครับ อยู่ที่บ้านแปะโนนไฮคุณยายอะไรครับเนี่ย
ยายเหรียญคำค่ะ
คุณยายเหรียญคำเป็นไงครับอบต เสมาเขามาทำถนนให้
โอ้ดีจ้ะดีดีมากจ้ะ
มันมันมันสะดวกไหมมันเป็นยังไง
ค่ะ จะสะดวกมากค่ะ
อยากขอบคุณอะไรนายกธาดาไหม
จ้าขอบคุณนายกทยามากนะคะ ที่ช่วยทำถนนหนทางให้สะดวกสบาย ชาวบ้านก็จะได้วิ่งสะดวกสบาย
อ้าวอยากได้พรคนเฒ่านะคนเฒ่าร้องไห้สินให้พรดู
เป็นพรยาย
เออ ขอให้นายกโชคดีเด้อให้เป็นนายกต่อๆไปเด้อให้เป็นหลายๆสมัยเด้อ
นี่มา เป็นอีกต่อนะ
ครับครับอยู่กับคุณพี่อะไรครับ
พี่น้อยค่ะ
พี่น้อยขายไส้กรอกเนาะ
ค่ะ